ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคนะคะ ตอนนี้แม่ครู่กะ กำลังเดินนะคะกำลังเดินลงไปหา เอ่อปู่ขาวที่ศาลปู่ขาวและก็ปู่ตาคำเนาะค่ะ เอ่อตั้งแต่ทำพิธีเนาะค่ะวันที่สิบ แม่ครู่ก็ยังบ่ทันได้กลับบ้านเนาะค่ะยังบ่ทันได้กลับบ้านยังอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ที่เขื่อนลำปาวเนาะค่ะที่เห็นขาวๆนี่ก็เป็นน้ำเขื่อนนะคะเป็นน้ำเขื่อน เขื่อนลำปาวเนาะค่ะ แม่ครูยังอยู่ที่นี่ก็เพราะได้จะได้สวดสามคืนเนาะค่ะสวดสามคืนก็เลยยังบ่ทันได้เดินทาง เอ่อ ไปนะคะยังไม่ได้เดินทางกลับบ้านเนาะค่ะแต่เย็นนี้ก็คงได้กลับแล้วเนาะค่ะ <laughs> บ่มีงบประมาณอยู่โดนเนาะค่ะ เพราะว่าแล้วถ้าเราอยู่บ่แม่นบ้านเฮามันก็ใส่งบประมาณเนาะ ก็เลยต้องเดินทางกลับ ค่ะโอ้ย มีพระธุดงค์มาอยู่ มาอยู่ด้วยนะคะอยู่ที่ศาลปู่ขาวเดี๋ยวแม่ครูให้มึงศาลปู่ขาวก่อนเนาะ ไปได้บ่เนาะไปทางใดล่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดเนาะค่ะ กำลังทำความสะอาดศาลปู่ตาเนาะค่ะศาลปู่ตาค่ำเฮา ค่ะ เป็นที่เคารพนับถือของหมู่บ้านนะคะศาลปู่ตาคำเนาะค่ะ ลูกหลาน เอ่อมาขอผล มาขอ ความสำเร็จกับปู่ก็ได้ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ อันนี้นะคะเมื่อวานนี้มาทำความสะอาด ให้นะคะมาทำความสะอาดให้ คือตรงนี้เนาะค่ะ ตรงนี้ บ้านปูขาว บ้านปูขาวนี่ค่ะศาลปูขาวนะคะ เป็นอย่างจังใดมาทำความสะอาด อันนี้คือเราเอาออกแล้วเนาะที่เราเอาไปตั้งแต่วันที่สิบเนาะ ที่ได้มาทำความสะอาดจะมีพระธุดงค์เนาะค่ะมีพระธุดงค์เพิ่นจะมาขอ ตรงโน้นนะคะจะเป็นกุฏเนาะค่ะ เอ่อ เพิ่นก็ย่านว่าเออมีคนกราบไหว้เพิ่นก็เลยย่าม ย่าม เช้าเพิ่นก็จะเอากุฏเพิ่นไปแฝนไว้พุ่นเนาะค่ะ ถ้าตอนกลางคืนเพิ่นก็จะมานั่งสมาธิอยู่ตรงนี้ หรือมานั่ง นี่ค่ะ ก็คือตรงนี้ค่ะเพิ่นจะมานั่งเนาะ เป็นหยังเพิ่นจังได้มาแม่ครูมาสอบมาถามเนาะค่ะเพิ่นว่า โอ้ยคันสิอยู่นี่ก็ย่านเพิ่นไล่ว่าซั่น อัน วัด วัดเฮานี่จะบ่มีกุฏเนาะค่ะ แม้แต่เจ้าอาวาสเองก็จะไม่มีกุฏนะคะก็จะมีแต่เอ่อ กุฏใหญ่เนาะค่ะกุฏใหญ่แต่ว่ากุฏใหญ่นั่นก็ฮ้างนั่นล่ะค่ะก็ฮ้างบ่บ่ทันได้เฮ็ดสำเร็จเนาะค่ะบ่ทันได้เฮ็ดสำเร็จรวบรวมเงินแล้วเนาะค่ะแต่ก็บ่ยังทันได้ม้างได้หยังลงมาเฮ็ดใหม่เนาะค่ะส่วนห้องน้ำเนาะค่ะห้องน้ำแม่ครูจะถ่ายทำให้อีกเที่ยนึงเนาะค่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่กำลังแล้วเนาะค่ะเออเทตอนนี้ก็วางคานอยู่เพิ่นวางคานอยู่ห้องน้ำวางคานแล้วก็เอ่อทำท่อเนาะค่ะทำท่อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะมือนี่อาจจะเทพื้นเอ่อทั้งเทพื้นแล้วก็ทำคานเนาะค่ะมืออื่นก็คงจะก่อค่ะเพิ่นจะเร่งใส่เอ่อเดือนแปดเพิ่นว่าเพิ่นเร่งใส่เดือนแปดก็เลยถามว่าเป็นจั่งใดน้อเดือนแปดนี่ว่าซั่นจะได้มึงหมอลำบ่น้อปู่ปู่ว่าได้มึงอยู่ท่านผู้ชมเพิ่นว่าได้มึงอยู่ตัวเลขตัวเบอร์เพิ่นก็ให้มาแล้วเด้เพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะแม่ครูก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังเนาะค่ะว่าตัวเลขของปู่ดำที่ให้มาตั้งแต่วันที่สิบนี่เป็นเลขตัวใดเนาะค่ะเป็นเลขตัวใดเนาะค่ะตะลิตวนอยู่เด้ท่านผู้ชมเพิ่นสิมาจำพรรษาเนาะค่ะจำพรรษาอยู่ที่วัดโนนศิลาเนาะค่ะแต่ว่าบ่มีกุฏท่านผู้ชมแม่ครูนั่นว่าโอ้ยคือมาอยู่ไกลแท้เนาะแม่ครูว่าเนาะเอ่อมีแม่ครูมีศาลาหน่อยอยู่เป็นศาลาเอ่อไม้ไผ่เนาะค่ะเป็นศาลาไม้ไผ่ก็สามารถให้เอ่อเพิ่นอยู่ได้เด้เนาะค่ะเพิ่นเพิ่นอยู่ได้อยู่ค่ะแก่มาได้เนาะค่ะถ้าแก่มาได้แต่การแก่มามันก็ใส่งบประมาณอีกเพราะว่ามันต้องได้จ้างรถใหญ่แก่มาให้เพิ่นเนาะค่ะเออผู้ใดอยากเอ่อเป็นเจ้าภาพเอ่อจ้างรถแก่มานี่โทรหาโทรบอกแม่ครูโลดเด้อค่ะอยู่ที่ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด เก้าเด้อค่ะเอ่อผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเอ่อพ่อจะมีกำลังเอ่อให้เพิ่นเนาะค่ะแม่ครูจะแก่มาโดยที่ศาลานั้นบ่ได้ซื้อเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูมีอยู่แล้วแต่บ่มีงบประมาณที่จะจ้างรถเนาะค่ะจ้างรถเอ่อแก่มาให้เพิ่นตั้งแต่เอ่อหนองคายเอามากาฬสินธุ์เนาะค่ะแม่ครูจะเอามาถวายเลยเพิ่นบ่มีหม่องนอนเด้ค่ะนั่นนะคะเพิ่นนอนอยู่หั่นแต่เวลาฝนตกนี่ท่านผู้ชมถ้าเอ่อเวลาฝนตกนี่ก็เปียกเด้ค่ะเปียกเพราะว่าศาลศาลของปู่ขาวก็สูงเนาะค่ะเวลานั้นก็สาดจังซี่เนาะเออเพิ่นก็จะเข้าศาลาใหญ่เนาะศาลาเอ่อที่สันเขาที่เอ่อญาติญาติธรรมหรือเอ่อพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านเพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะค่ะเพิ่นก็สิมาอยู่ศาลาใหญ่ซึ่งศาลาใหญ่ปกติแล้วเพิ่นก็บ่ได้ให้พระสงฆ์ไปเอ่อ เอ่อพักอาศัยเนาะเพิ่นก็เอาไว้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังจังซี่เนาะค่ะเนาะแต่เวลาเพิ่นมาหลับมานอนเพิ่นก็จะอยู่ศาลน้อยๆนั่นล่ะค่ะคือเอ่อ ตรงนั้นจะเป็นใบเสมาเนาะค่ะแต่เป็นศาลน้อยแต่กลางคืนท่านจะนอนอยู่ตรงนี้ เนาะค่ะ จะนอนอยู่นี่เพิ่นจะจำพรรษาเอ่อ อยู่นี่เนาะค่ะเพิ่นจะเข้าพรรษาจำพรรษาอยู่นี่ถ้าผู้ใดสนใจเนาะค่ะติดต่อแม่ครูมาได้เด้อคันสิเป็นเจ้าภาพที่จะ เอ่อ ขนเนาะค่ะขนเอ่อ ศาลาน้อยมาให้ท่านเนาะค่ะหรือว่ากุดหน่อยอ่ะล่ะเออเอานี่ก็เป็นศาลปู่ตาค่ำเนาะค่ะเป็นศาลปู่ตาค่ำซึ่งเฮาได้จัดงานตั้งแต่พุธแรกของเดือนหกเนาะค่ะเพิ่นก็บ่ท่านได้เอ่อเก็บได้เมียนเนาะค่ะก็เลยมาพากันเก็บ กันกวาดกันถูเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะให้เมืองเด้อท่านผู้ชม ให้ดูตัวเลขของปู่เนาะค่ะว่าจังใดละจะอธิบายให้ฟังมึงบรรยากาศไปด้วยเนาะค่ะบรรยากาศงามงามท่านผู้ชม เออ บรรยากาศก็ดีดี เนาะค่ะตอนเย็นแม่ครูค่อยจะเดินทางกลับเนาะค่ะมึงแน่บรรยากาศท่านผู้ชมคือมาดีมางามแท้ อืม บรรยากาศเนาะค่ะ สมเพิ่นเป็นนาคอยู่เด้มาอยู่น้ำนาค อยู่น้ำน้ำน้ำใน
โอ้กอไผ่นี่บางบ้านปูบางบัว
เออถ้าฝั่งโน้นก็จะเป็นบ้านปู่ตาเอ้ยบ้านบ้านปู่ดำเนาะค่ะตรงตรงที่มันต้นไม้ต้นนี้ล่ะที่เป็นพุ่มๆเนี่ยอาบังพอดีไหมคะบังพอดี ถ้าอยู่ฝั่งนู้นที่ ที่เป็น เห็นบ่ค่ะอยู่ฝั่งฝั่งทางนู้น เดี๋ยวแม่ครูจะ
คือดังแห้งหมอลำ
พอท่านได้เปิด นี่ เห็นบ่ค่ะพูนมันจะมีเอ่อจะมีเนาะค่ะขามขามไปฟังพูนเนาะค่ะขามไปฟังพูนจะเห็นเอ่อ เห็นบ่ค่ะ โน่นเนาะค่ะเนาะ สิมีอืมซุ่มคาโคดบ่ ฮะ จะมีเอ่อ อันนั้นเพิ่นเอิ้นอีหยังกะฮะ
ภูเข้า
อ่าภูเขาเนาะค่ะภูเขาจะมีเอ่อพระธาตุนะคะมีพระธาตุตรงนั้นจะมี มีมี วัดโบราณนะคะวัดโบราณหรือพระนอนโบราณนะคะเพิ่นก็จะแกะสลักใส่ ตรงหินหน้าผาแม่ค่ะ อยู่เนาะค่ะเอามาเมืองอันนี้เนาะค่ะมาดูตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะตัวเลขของปู่ดำสิพามาเมืองเด้ออันนี้ศาลปู่ ศาลปู่ตาเดี๋ยวแม่ครู่จะซูมกลับ อืม
ต้องดูไปค้นหาเจ้าวัดราชาต้องได้
เดี๋ยวให้มึงตัวเลขก่อนนะ
ภูเขาก็ไม่ อยากก็ไม่
แกะ
เออคือศาลนั่นล่ะให้ศาลกระดาษ อืม ข้าวซ้อนอะไรนี่
ตัวแรกเนาะค่ะ ตัวเลขของเอ่อปู่เนาะค่ะบ่ว่าเอ่อจะเห็นชัดบ่น้อเนาะค่ะ ตัวเลขนะคะจะเป็น มีหนึ่งมีหกมีหกมีหกระวังเด้อค่ะ ระวังหกหนึ่งหนึ่งหก แล้วก็เจ็ดหนึ่งนี่เนาะค่ะ เป็นอยู่จังสี่เนาะขันเพิ่นคำท่านผู้ชมเห็นบ่เนาะ อืม อู้มึงเกินเห็นบ่ท่านเออเห็นอยู่เนาะ นี่ค่ะ หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งตัวเลขที่ปู่ให้นะคะ ปู่ให้ นี่ นะท่านผู้ชมมึงเอาเด้อเดี๋ยวแม่ครูจะอธิบายอีกเทียนึง เนาะค่ะจะอธิบายอีกครั้งหนึ่ง มีโต๊ะโอ้นี่ไงโต๊ะ จะไม่สะท้อนเสียง มันสะท้อนแสงเนาะค่ะท่านผู้ชม เออ เรามาซูมดูตัวเลขด้วยกัน นี่ ตัวเลขของปู่ดำนะคะเลขของปู่ดำเด้อ อ๋อ เลขปู่ดำนะคะเพื่อนให้แปดสองหกกับหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ แปดสองหกกับหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะเพื่อนบอกว่าจังสี่เด้อท่านผู้ชม ปู่บอกว่าหนึ่งมันขี้อายเนาะค่ะหนึ่งมันขี้อายแต่สองมันเก่งนะคะเพราะฉะนั้นเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นระวังเด้อ ระวัง เอ่อ มันกลับหัวด้วยนะคะระวัง ก็ก็คือกลับอะล่ะค่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะหกสองสองหกแต่อย่าลืมเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันนะคะ แล้วเฮามาเมืองอีกตัวหนึ่งในขันเพิ่นเด้อ ที่เห็นบ่ค่ะก็จะเป็นเนาะค่ะมันจะมีตัวเลขอยู่หันจะเป็นเลขหกหนึ่งนะคะหกหนึ่งเลขขันเพิ่นหามาตรงใกล้ๆมาเมืองใกล้ๆเลขขันเพิ่นน่ะเห็นบ่ค่ะเห็นหกหนึ่งเพิ่นเขียนบ่อันนั้นคือเป็นลายมือของปู่เด้อ เลขขันจะเป็นหนึ่งหกหกก่อนเฮาเมืองสามสามแถวก่อนเนาะ ปู่เลยบอกว่าเป็นหยังเลขหกหนึ่งหนึ่งหกมันคือค้ำกันเนาะค่ะแล้วแถวแรก ตอนสุดท้ายก็จะเป็นเก้าหนึ่งนะคะเป็นศูนย์เก้าหนึ่งนะคะเป็นศูนย์เก้าหนึ่งแต่แถวที่สามนะคะแถวสี่สามจะเป็น สี่หนึ่งหกนะคะข้างบนก็หนึ่งหกข้างล่างก็หนึ่งหกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเลขของปู่มีสิทธิ์ที่จะลดหนึ่งแต้มนะคะเพิ่นว่าหนึ่งกับสองนี่งามหลายเพิ่นว่า งามหลายเนาะค่ะเก่งพร้อมนะคะ ตัวเลขของปู่นะคะตัวเลขของปู่ที่จะ เป็นไปได้นั่นก็คือ สองหนึ่งน้ำเด้อท่านผู้ชมสองหนึ่งพอเพิ่นบอกว่าสองหนึ่ง อ๋อเลขสองกับเลขหนึ่งสวยเนาะค่ะถ้าบ่มีสองตัวนี่บ่ได้กินหยังเพิ่นว่าจังสี่เด้อท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น เลขของปู่นะคะระวังแต่หกหนึ่งนะคะเลขที่เพิ่นให้นี่นะคะเจ็ดหนึ่งเห็นบ่ค่ะ เจ็ดหนึ่งอันนี้หกหนึ่งนะคะเปลี่ยนแม่นมันสิเป็นหกหนึ่งกับย่านกลับหัวเด้อท่านผู้ชมอ่ะนี่ตัวนี้เจ็ดหนึ่งเห็นบ่ค่ะ มันจะค้ำค้ำล่างค้ำบนไว้เลยเด้อค่ะค้ำไว้ทั้งสองอันเนาะค่ะและก็หกนะคะ หก ระวังหกหกด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่าบ่มี ไม่มีตัวไหนนะคะบ่มีเอ่อนั่นแหงเบิ่นอยู่ดีอยู่เนาะแต่ว่าแม่ครู่ว่ามันสิเบิ่นอยู่บ่แต่ว่าแม่ครู่ค่ะบ่มักดอกค่ะเบิ่นนี่ล่ะมักตัวนี่ล่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะค่ะ อ่ะ สวยงามบ่ค่ะ อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อท่านผู้ชม ค่ะแม่ครู่ก็มาอธิบายตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะว่าเพิ่นบอกว่าจังใดแน่เนาะค่ะเมื่อคืนนี้ก็ได้ทำพิธีอีกรอบนึงนะคะเพิ่นก็ยังย้ำตัวเก่าอยู่ค่ะย้ำตัวเก่านั่นก็คือแปดสองหกแล้วก็เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะแต่ค่ะจะเป็นไปได้อย่าลืมหกหนึ่งหนึ่งหกเด้อท่านผู้ชมแล้ว อย่าลืมเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้แม่ครู่กับฝันดีฝันว่าแม่ครู่นี่เนี่ยย่างลงมาทางนี่แหละค่ะยงมาทางนี้แล้วแม่ครู่หัดฟ้อนหัดล่ำอยู่ผู้เดียวนะคะหัดฟ้อนหัดล่ำอยู่ผู้เดียว แล้วมี เอ่อกลุ่มผู้ไทยใส่ชุดผู้ไทยเนาะค่ะมามาถามว่าเพิ่นเฮ็ดหยังว่าซั่นโอ้ยเพิ่นจิมาอัน ล่ำแก้บนว่าซั่น ข้าเจ้าละลงจากรถเนาะค่ะลงจากรถมาล่ำกับแม่ครู่แม่ค่ะอยู่ที่ศาลปู่ตานี่แหละอยู่ตรงที่แม่ครู่เฮ็ดคลิปนี่แหละค่ะ นี่เฮ็ดหมองนี้ละนี่ค่ะ มาล่ำอยู่แถวนี้ละค่ะนี่นี่ มาล่ำแม่ครู่จะยืนอยู่ตรงนี้เนาะค่ะยืนอยู่ตรงนี้ละก็ล่ำอยู่ผู้เดียวเพิ่นละขี่รถลงมานี่ละค่ะละเลี้ยวลงมานี่ละ เพิ่นเลยถามว่าเฮ็ดหยังแม่ครู่ว่า มาล่ำมาล่ำถวายปู่ตา ปู่ขาวแม่ครู่ว่าเนาะค่ะเพิ่นก็เลยลงมาล่ำนำเนาะค่ะ เออ คำผ้าผ้าโชคกับฝันดีได้ค่ะฝันว่าตำรวจจับถือตำรวจแท่งพร้อมเนาะค่ะ เลือดไหลเต็มอยู่เพิ่นละตีว่าจังสี่ล่ะคำผ้าผ้าโชคเลขปู่เขาละละว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะอืม เอา เดี๋ยวแม่ครู่ไก่หอดมือหอดเว้นแล้วเดี๋ยวแม่ครู่จะมาเฮ็ดคลิปให้อีกเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแม่ครู่จะเอ่อเฮ็ดเป็นสองคลิปเพราะว่าคลิปนี้ก็ลากยาวอยู่เนาะค่ะอ่ะ ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเด้อค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่ครู่ ค่ะค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ